ขบวนด่วนที่แปดสามกรุงเทพอภิวัฒน์ตรัง มองหมายเลขเอาเองนะครับ มา เต็มลำกันไปเลยครับสวยงามโอ้โอ้ แม่ปล่อยลมนี่ แต่ละขบวนนี่ แรงไม่เบานะ คิว เอ็ก วาย โอ้ ผู้โดยสารก็เยอะเหมือนกันนะโอ้ แน่นทีเดียว ขบวนด่วนที่แปดสาม สวยงามก็เลยทีเดียวครับ โอ้
โปรด
เบรกแน่นอน
สถานีชุมพร